นี่สติ๊กเกอร์ครับ เราก็ไม่เห็นบ้านลูกค้า ใช่ไหม
เดี๋ยวข้างหลังก็ได้เห็นอุปกรณ์ เดี๋ยวก็ให้เต็มเดี๋ยวค่อยเอา พ่อแกถือแกเอา หัวเข้าบ้านเลย อินเสิร์ตแป๊บ
ดูว่ามันหมดเท่าไหร่
ใช่ครับ มันต้องลองครับพ่อว่าขนาดไหนพอดี ตัวนี้นี่ใหญ่ ใช่ใช่น่าจะตัวนี้ ถ้าดูจากเพราะมันเป็นน็อตเกลียว
เดี๋ยว
ข้างหลัง พี่เอ
หัวแล้วเขาได้เลย ตอนแรกผมเห็นนึกว่า ไอ้นี่มาไม้น้ำ ไม่จังไดก็เลยไม่ได้คุยกันว่าทางปุ๋ยมาน้ำมานอกสนอง
มันเป็นชุดสำเร็จไงพ่อตัวเนี้ยใช่ของงาน
ครับ ให้น้อยตัวเป็นผู้หรอ แต่ว่า ไอ้เปลี่ยนไม่รู้ไอ้บ่เป็น
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับศรีไพศาลยันม่าร์สุรินทร์นะครับก็วันนี้เราจะพามาส่งมอบรถนะครับเป็นตัว Solid 26 แรงพร้อมด้วยอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะก็จะมีโครงกันอ้อยกับตัว ผานพวนอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำการใช้รถกับลูกค้าแล้วก็สัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับพ่อ
ครับผม
ไป
เอาเลยครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นครับพ่อชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยพ่อ
พ่อชื่อชัยชาญปทุมทีพครับผม
แล้วพ่อรู้จักทางศรีไพศาลยันม่าร์สุรินทร์จากทางไหนครับผม
ไอ จากทางโซเชียลทางโทรศัพท์ครับ
ทางโทรศัพท์ทางอ๋อครับแล้วก็อีกคำถามครับพ่อ
เปิดดู
ตัวเนี้ยตอนพ่อติดต่อเรื่องเอกสารพวกเนี้ยยุ่งยากไหมครับพ่อ
ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ยุ่งยาก ก็ตอนแรกก็ ส่งเอกสารทางโทรศัพท์ไปแล้วก็มีตัวแทนมาหาที่บ้านเลย ครับผม
ครับผมแล้วก็บริการของตอนเอารถมาส่งเป็นไงพ่อประทับใจไหมครับ
ก็ประทับใจครับ ดีมากเลย
แล้วก็
พอใจมาก
ครับถ้าพ่อมีโอกาสแนะนำแบบคนแถวเนี้ยเขาอยากได้รถไถเหมือนกันอ่ะพ่อจะแนะนำเขาต่อไหมครับ
ก็จะแนะนำให้ใช้ต่อๆกันไปครับผมถ้ามีโอกาสก็ จะเอาตัวใหญ่ เอาไอ้ตัวเล็กมาทดสอบก่อน
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้รถเบื้องต้นก่อนนะครับพ่อ
ครับ
ก็ตัวนี้ <coughs> สตาร์ทเหยียบคลัตช์พ่อ
ครับผม
เหมือนเมสซี่เหยียบคลัตช์ไหมพ่อคันอะไรเหยียบคลัตช์เหมือนกันเนาะ
เหยียบครับเหยียบ อ่า
ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทเกียร์พวกนี้มันจะมีอยู่แค่1
เออ
2 3แล้วก็เป็นเกียร์ถอยนะครับ
โอเค
แล้วก็จะมีเต่ากระต่ายตรงนี้
อืม
ครับ ก็จะเปลี่ยนเกียร์ถ้าเหยียบคลัตช์แล้วรู้สึกว่ามันเขินอะให้พ่อปล่อยก่อนรอบหนึ่งแล้วย้ำคลัตช์อีกรอบ
อ่า อ๋อปล่อยแล้วย้ำลง
ครับ ใช่
อืมโอเค
ครับแล้วก็เกียร์ก็จะมีเท่านี้เลย
อืม
ส่วนอีกอันจะเป็นขับ4ขับ2อันนี้ครับ ถ้าดึงขึ้น
ดึงขึ้นขับสี่
จะเป็นขับ2ครับถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้คือขับ4แต่ส่วนใหญ่ก็
อ๋อ โอเค
รถเล็กอ่ะมันไม่ค่อยใส่ขับ2แล้วแหละก็ใส่พ่อใส่คาไว้งี้เลยก็ได้
ครับ โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็น PTO
ครับผม
ครับตัวปั่น โรตารี่นะพูดง่ายๆภาษาครับ
PTO PTO นี้มีบ้างไหม
PTO อันหนึ่งนะครับ
โอเค
ครับ
นี่แหละชอบใจตรงนี้แหละชอบใจตรงพันรอบนี่แหละ
เพราะส่วนใหญ่มันอยู่ไม่ถึงนี่พ่อใช่ไหมถ้าจะไม่ถึง 750
750 อ่า
ครับแล้วก็นี่เป็นกล่องเก็บเครื่องมือเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ โอเค
ก็ใส่พวกประแจพวกอะไรได้นิดหน่อย
อ่า ไอตัวนี้
อันนี้มันเป็นถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของ
ผ่านหน้า
ใช่แต่พอดีไม่ได้ใส่มันก็จะมีแค่ตัวปั๊มกับคันโยกไว้
เออ โอ ครับ โอเค ก็
ครับอันนี้ก็เป็นเข็มขัดนิรภัย
เออก็พอจะรู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันผ่านคันใหญ่มาแล้ว
ครับผม ใช่ง่ายแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวคันเร่งมือไว้ล็อกรอบ
อ่า โอเค
ครับอันนี้ก็เป็นพาหมาก
โอเค
ส่วนข้างหลังนะพวกนี้มันจะมีสปอตไลท์มาให้ในตัวเลยครับมีสปอตไลท์
ครับผม อันนี้
ก็อันนี้ก็ดึงเปิดปิดครับพ่อ
อ่าโอเค
อันนี้ก็เป็นจุดจัมป์
จุดจ้ำเป็น
ครับ
copper ใช่ไหม
ไอ้พวกใช่ copper ของไฮดรอลิก
อ่า
ครับอันนี้ก็เป็นสายอย่าง
เออสายไฟพ่วงไฟไป
ใช่ พวกไฟไปด้านหลังครับก็เป็นแค่ตัวผู้มาเสียบได้เลยเขาต่อมาจากโรงงานอยู่แล้ว
อ่าโอเค อืมนี่แหละ ชอบใจตัวนี้แหละ
ครับ
ไอ้
อันนี้
ยี่ห้ออื่นเขาไม่
ไม่มีครับ
มีไม่ทำมาให้เลยนอกจากจะแปลงเอาแปลงเอาก็หมดเป็นหมื่นเป็นหมื่นเหมือนกันชุดเนี้ย
ตัวนี้ก็ปรับเบาะพ่อความเด้ง
ครับโอเค
ครับปรับตามน้ำหนักพ่อนั่งแล้วก็หมุนดูว่าชอบประมาณไหน
ครับ อืมโอเคโอเค
ครับก็ประมาณนี้แหละครับพ่อ
ครับ
ครับผม
อืม
ถ้าสมมติพ่อใช้รถแล้วมันมีปัญหานะครับระหว่างใช้งานก็โทรติดต่อเบอร์นี้ก็ได้ 094-280-5151
ครับ ครับผม
หรือไม่ก็ add ไลน์นะครับเป็นไลน์ของทางร้าน
ครับครับ
ก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันได้ถ่ายรูปส่งกันได้
โอเค
มันจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นสื่อสารกันง่ายขึ้นหรือเป็น
ครับ โอเค ครับ
เพจยันม่าร์สุรินทร์ก็ได้ครับใน Facebook
ครับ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 
ครับพ่อ
ต่อไปได้มาส่งบ้านนี่หลายคันนี่หรอกครับ
อืม
ให้แต่เอาอ่ะพ่อผมไม่ซีเรียสเลยเรื่องมาส่งอ่ะ คนนี้ก็ถ้าถึงระยะพ่อโทร แจ้งพี่ตูนก็ได้เซลล์ที่คุยกับพ่อ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวจะส่งช่างมาเปลี่ยนถ่ายให้
โอเค ครับโอเค
นี่ข้อดีของมันนะพ่อก็ ลูกปืนมันจะแข็งทน แล้วก็ตัวใบผานจะเป็นเหล็กโบรอน
ครับ
ตัวนี้ก็เหนียวแข็ง
อืม
เวลาไถมันจะลงได้ลึกแล้วก็ดินไหลได้ดี
ครับ
ครับผมทำให้มันไม่ดึงแรงรถ แล้วก็พวกจุดเชื่อมนี่ก็จะ
อืม
ทนทาน
ครับ
เชื่อมมาอย่างดีเลยก็
อืม
พวกนี้พอ เราใช้งานหนักเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมันมากเท่าไหร่ครับ
ครับ
ยังไงก็ไม่หักแน่นอน
โอเค
ครับผม